สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูฟลุ๊คเหมือนเดิม เนื้อหาในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง โจทย์ปัญหานั่นเอง เขาบอกว่าการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและหาคำตอบ ข้อที่ 1 พิจารณาการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและการหาคำตอบ ปีที่แล้วบริษัทส่งออกสินค้าได้ 534,000 กล่อง ปีนี้ส่งออกได้มากกว่าเห็นไหมมากกว่าปีที่แล้ว 35,000 กล่อง ปีนี้บริษัทส่งออกสินค้าได้กี่กล่อง สิ่งที่โจทย์ถามเราเขียนสิ่งที่โจทย์ถามมาก่อน จำนวนสินค้าที่บริษัทส่งออกในปีนี้สิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอกล่ะ สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร ปีที่แล้วส่งออกเท่าไหร่ 534,000 กล่อง แล้วปีนี้ส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว 35,000 กล่องเรามาดูวิธีคิดข้างล่าง ให้เราวาด bar model นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า bar model วิธีคิด ปีที่แล้วส่งไป 534,000 กล่องก็วาดสี่เหลี่ยมมา ส่วนปีนี้เราก็วาดมา ซึ่งมากกว่าปีที่แล้วอยู่เท่าไหร่ มากกว่าปีที่แล้ว อยู่ 35,000 กล่อง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ ก็เอา 534,000 กล่องตั้งบวกด้วย 35,000 กล่อง เท่ากับช่องว่างเท่ากับสี่เหลี่ยม พอบวกกันแล้ว ดังนั้น ปีนี้ส่งสินค้าออกได้ทั้งหมดเท่าไหร่ บวกกันแล้วได้ 569,000 กล่องนั่นเอง เรามาดูดีว่าผู้ชายคนนี้เขาว่าไง จะตรวจสอบได้อย่างไรว่า 569,000 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เด็กคนนี้เขาตอบว่าไง หาว่าปีนี้ส่งออกสินค้าได้มากกว่าปีที่แล้วเท่าไหร่ ก็หาได้โดยเท่าไหร่ เอา 569,000 ตั้งลบด้วย 534,000 กล่อง เท่ากับเท่าไหร่ ลบกันแล้วได้ 35,000 กล่อง ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์หรือเปล่าสอดคล้องกับโจทย์ แสดงว่า 569,000 กล่องเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง เราดูข้อต่อมา โจทย์ว่าไง เดือนนี้โรงงานผลิตสินค้าได้ 250,450 ชิ้น ผลิตได้มากกว่าเดือนที่แล้ว 30,480 ชิ้น เดือนที่แล้วโรงงาน ผลิตสินค้าได้กี่ชิ้น สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามคือตรงนี้ ตรงนี้สิ่งที่โจทย์ถาม จำนวนสินค้าโรงงานที่ผลิตไว้ในเดือนที่แล้วนะ เดือนที่แล้ว สิ่งที่โจทย์บอกว่าไงบ้าง เดือนนี้โรงงานผลิตสินค้าได้เท่าไหร่ เดือนนี้ 250,450 ชิ้น ผลิตได้มากกว่าเดือนที่แล้วเท่าไหร่ 30,480 ชิ้นแล้วก็วาด bar model ขึ้นมา วิธีคิด เดือนที่แล้วก็วาดไปสีชมพู วาดไปเดือนที่แล้วเท่าไหร่ เดือนที่แล้วก็มากกว่าเห็นไหมมีมากกว่านี้ด้วย อันนี้มากกว่าเป็นของบาร์นี้ของเดือนนี้ อันนี้มากกว่าเท่าไหร่ เดือนนี้มี 250,450 ชิ้น ซึ่งมากกว่าเดือนที่แล้วมากกว่าเดือนที่แล้วตรงนี้ก็คือมากกว่าเห็นไหม มากกว่าเดือนที่แล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ ก็เอา 250,450 ตั้งลบด้วย 30,480 เท่ากับสี่เหลี่ยมดังนั้นพอลบกันแล้วได้เท่าไหร่ เดือนที่แล้วโรงงานผลิตสินค้าได้เท่าไหร่ 219,970 ชิ้นนั่นเอง เรามาลองตรวจสอบคำตอบดูซิว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่า หาได้โดยจากเอาเท่าไหร่เอา 250,450 ตั้ง ลบด้วย 219,970 เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 30,480 สอดคล้องกับโจทย์ไหม 30,480 นี่โจทย์อยู่นี่ 30,480 ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์นั่นเองดังนั้นข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อมา ข้อต่อมาพี่มีรายได้ทั้งปี 845,000 บาท และน้องมีรายได้ทั้งปีน้อยกว่าไหมน้อยกว่ารายได้ของพี่ 68,000 บาทน้องมีรายได้ ทั้งปีกี่บาทสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร รายได้ทั้งปีของน้องสิ่งที่โจทย์บอกล่ะ พี่มีรายได้ทั้งปีเท่าไหร่นี่ 845,000 น้องมีรายได้ทั้งปีน้อยกว่าพี่ 68,000 บาทก็จะมีวิธีคิด bar model ก็จะมีพี่กับน้อง เราเขียนพี่ก่อนซึ่งพี่เขียนง่ายกว่าเห็นไหมก็จะมีแค่ 845,000 ก็วาดมา 845,000 ส่วนน้องมีรายได้น้อยกว่าพี่เราก็วาด bar model ตรงนี้ให้มันน้อยกว่า รายได้ของพี่น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่น้อยกว่าตรงนี้ก็คือส่วนที่น้อยกว่าอยู่ 68,000 บาทนั่นเอง เราดูประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ดังนี้เอา 845,000 ตั้งลบด้วย 68,000 เท่ากับสี่เหลี่ยมดังนั้นน้องมีรายได้ทั้งปีเท่าไหร่ลบกันแล้วได้ 777,000 บาทนั่นเอง น้องมีรายได้เยอะนะเนี่ย 777,000 บาทเลยนะ เรามาตรวจสอบคำตอบดู ว่าถูกหรือเปล่า เราก็เอา 845,000 ตั้งลบด้วย 777,000 บาทเท่ากับ 6,800 6,800 สอดคล้องกับโจทย์ไหม 6,800 นี่ 6,800 อยู่นี่68,000 ผู้พูดผิด ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์ดังนั้นข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง มีข้อหนึ่ง เขาบอกว่าไงข้อนี้ ปีนี้บริษัทมีรายได้เท่าไหร่รายได้เท่าไหร่อ่านพร้อมกันสิรายได้35ล้านเท่าไหร่ต่อไป 658,000 บาท รายได้น้อยกว่า เห็นไหมน้อยกว่าปีที่แล้ว 2,497,000 บาท ปีที่แล้วบริษัทมีรายได้เท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรรายได้ของบริษัทเมื่อปีที่แล้ว สิ่งที่โจทย์บอกปีนี้บริษัทมีรายได้เท่าไหร่ 35,658,000 บาท แล้วก็มาวาดบาร์โมเดลกันก่อนวิธีคิดปีนี้ก็วาดไป35ล้านเท่าไหร่ก็ว่าไป เรามาดูอันที่2ปีที่แล้วอันนี้ของปีที่แล้วน้อยกว่าแสดงว่าปีที่แล้วต้องมี มากกว่านั่นเองดังนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของปีที่แล้ว เรามาดูประโยคสัญลักษณ์กันดีกว่า ประโยคสัญลักษณ์ เขียนได้ดังนี้ 35,658,000 บวกด้วย 2,497,000 เท่ากับสี่เหลี่ยม ดังนั้นปีที่แล้วบริษัทมีรายได้เท่าไหร่ บวกกันแล้วได้ 38,155,000 บาทนั่นเอง เรามาตรวจสอบคำตอบดูแล้วก็ 38,155,000 ตั้งลบด้วย 35,658,000 เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 2,497,000 สอดคล้องกับโจทย์ไหม 2,497,000 สอดคล้องกับโจทย์ดังนั้นข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง ข้อต่อมา นครราชสีมาเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุด มีพื้นที่ 24,494 ตารางกิโลเมตรซึ่งมากกว่าพื้นที่ของกรุงเทพ 18,925 ตารางกิโลเมตร กรุงเทพมีพื้นที่เท่าใดสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์ถาม กรุงเทพมีพื้นที่เท่าใดนี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม ตรงนี้ สิ่งที่โจทย์บอกล่ะเอาอีกสีหนึ่งดีกว่า สิ่งที่ โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์บอกจังหวัดนครราชสีมาเห็นไหมมีพื้นที่เท่าไหร่ อันนี้นี่คือสิ่งที่โจทย์บอก ซึ่งมากกว่าพื้นที่ของกรุงเทพเท่าไหร่นี่ก็สิ่งที่โจทย์บอกเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่โจทย์บอก เรามาเขียน bar model กันดู นครราชสีมาก็เขียนไปนี่เท่านี้ นี่นครราชสีมา 2494 ตารางกิโลเมตรเรามาเขียนกรุงเทพบ้าง เขียนกรุงเทพเข้าไปซึ่งมากกว่าเท่าไหร่ นครราชสีมามีพื้นที่มากกว่า กรุงเทพก็เลยจะมีอยู่แค่นี้มากกว่าอยู่ 18,925 ตารางกิโลเมตรเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ก็คือเอา 2494 ตั้งลบด้วย 18,925 เท่ากับสี่เหลี่ยม อาจคิดได้ประโยคสัญลักษณ์นี้เหมือนกันนะเผื่อใครคิดได้แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นกรุงเทพมีพื้นที่เท่าไหร่ลบกันแล้วได้ 1,569 ตารางกิโลเมตรนั่นเองก็ตอบ 1,569 ตารางกิโลเมตร เรามาตรวจสอบคำตอบดู หาพื้นที่ของจังหวัด นครราชสีมา มากกว่าพื้นที่ของกรุงเทพเท่าใดก็เอา 24,494 ตั้ง ลบด้วย 1,569 ก็เท่ากับ 18,925 ตรงกับโจทย์ไหมนี่อยู่ตรงนี้ ก็ตรงกับโจทย์ดังนั้นข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง เราได้ทำแล้วรอบนี้ ลองทำดูซิ ทำถูกหรือเปล่า มีทั้งหมด2ข้อหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วลองทำดูนะครับ ถ้าใครทำเสร็จแล้วเรามาดูเฉลยพร้อมกัน พัชราต้องการซื้อบ้านราคา 2,500,000 มีเงินอยู่แล้ว 1,845,000 บาท พัชราต้องหาเงินมาเพิ่มน้อยที่สุดเท่าใดถึงจะซื้อบ้านได้ เราลองวาด bar model กันดูก่อน วาดมา ปั๊บ อันนี้ เงินที่มีอยู่แล้วเงินที่ มีอยู่แล้ว เท่าไหร่ 1,845,000 บาท ต่อมา ต้องหาเพิ่มเท่าไหร่ต้องหาเพิ่มปั๊บนี่ต้องหาเพิ่ม ต่อมาราคาบ้านล่ะ ต้องการซื้อบ้านในราคาเท่าไหร่ทั้งหมดต้องเป็นเท่าไหร่ทั้งหมด บ้านราคา เท่าไหร่ 2,500,000 บาทนั่นเอง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าง่าย เอา 2,500,000 ตั้ง ลบหรือบวก ลบนั่นเอง ลบด้วย 1,845,000 บาท เท่ากับ สี่เหลี่ยม ดังนั้นพัชรา ต้องหาเงิน มาเพิ่ม อย่างน้อยที่สุด ก็คือ 2,500,000 ตั้งลบด้วย 1,845,000 เท่ากับเท่าไหร่ 655,000 บาทนั่นเอง จึงจะซื้อบ้านได้ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 655,000 บาทนั่นเอง ต่อมาข้อต่อมาเขื่อนสิริกิติ์มีความจุ เท่าไหร่นี่เท่าไหร่เรามานับพร้อมกันหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหลักร้อยล้านหลักพันล้าน ดังนั้นเขื่อนสิริกิติ์มีความจุเท่าไหร่ 9,510 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งน้อยกว่าความจุของเขื่อนภูมิพลเท่าไหร่ 3,952 ล้านลูกบาศก์เมตรโจทย์ถามก็คือเขื่อนภูมิพลมีความจุเท่าไหร่ เราก็มาลองวาดบาร์โมเดลดูก่อนแล้วก็วาด เขื่อนสิริกิติ์ดูก่อนนะเขื่อนสิริกิติ์ เขื่อน สิริ กิติ์ ก็วาดมาเขื่อนสิริกิติ์ปั๊บอย่างนี้ 9,510 ล้าน ลูกบาศก์เมตร ต่อมาก็วาดเขื่อนภูมิพลเขื่อน ภูมิพล ครูใช้อีกสีหนึ่งละกัน เขื่อนภูมิพลมีความจุเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ว่า เขื่อนภูมิพลมีความจุ ไอเขื่อนสิริกิติ์มีความจุน้อยกว่าเขื่อนภูมิพลดังนั้นเขื่อนภูมิพลต้องมีความจุมากกว่า เท่าไหร่มากกว่า มากกว่าเท่าไหร่ 3,952 ล้าน ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไง ลองเขียนประโยคสัญลักษณ์ดูซิ ก็เอา 9,510 ล้านลูกบาศก์เมตร บวกด้วยเท่าไหร่ บวกด้วย 3,952 ล้าน ลูกบาศก์เมตร เท่ากับสี่เหลี่ยม ดังนั้นเขื่อนภูมิพล มีความจุก็เอามาบวกกันสองตัวนี้มาบวกกัน ยังเขียนไม่ครบ บวกด้วย 3,952 ล้าน เท่ากับเท่าไหร่ บวกกันแล้วได้ 13,462 ล้านลูกบาศก์เมตรนั่นเอง ลูกบาศก์เมตร ก็ตอบไปเลย13 ล้าน เอ้ย 13,462 ล้านลูกบาศก์เมตร ลูกบาศก์เมตร สำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ